ชาวจีนในเมืองต่างๆของจังหวัดแต้จิ๋วแห่งมณฑลกวางตุ้ง ประกอบด้วย เตี่ยอัง เตี่ยเอี้ย โผเล้ง เถงไห่ กิ๊กเอี้ย เอี่ยวเพ้ง ไทฟู หุยไล้ เฮงเล้ง และฮงสุน ต่างอยู่เย็นเป็นสุขสงบมายาวนาน แม้จะมีบางช่วงของประวัติศาสตร์ที่คนแต้จิ๋วเข้าร่วมการรบ เช่นขับไล่ชาวมองโกของเจงกิสข่าน โดยการนำของต่างเสก และในปลายศตวรรษที่ สิบสี่ ลิ้มเต่าเคียง พี่ชายลิ้มโกเนีย ได้นำคนแต้จิ๋ว สองพัน คน ร่วมกับราชวงศ์หมิง ต้านชาวแมนจูของราชวงศ์ชิง จนต้องนำคนหนีออกทะเลจีน ขึ้นเรือแล่นมาขึ้นฝั่งที่เมืองปัตตานี สมัยต้นกรุงศรีอยุธยา ได้ทำคุณงามความดีมากมาย และได้สร้างมัสยิดกรือเซะอันโด่งดังไว้ที่นั่น แต่แล้วได้เกิดความแห้งแล้งแร้นแค้นอย่างรุนแรง กอบกับประเทศจักรวรรดินิยมทางยุโรป ผสมโรงกับอเมริกาและญี่ปุ่น เข้ามารุกรานจีน จนเกิดความยากจนแสนสาหัสไปทั่ว เมืองเตี่ยอัง อันมีแม่น้ำหาญเจียง จากด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ผ่านลงใต้ ออกสู่ทะเลจีนด้านตะวันออกเฉียงใต้ ที่ตำบลซัวเถา อำเภอเถงไห่ ก็ได้รับผลกระทบที่ร้ายแรงพอกัน คนแต้จิ๋วมีภูมิลำเนาติดทะเล จึงเลือกที่จะออกทะเลไปตายเอาดาบหน้า ด้วยเหตุนี้จึงเริ่มมีการทยอยออกจากบ้านเกิดมาเมืองไทยถึง สาม ล้านคน เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน การเดินทางจากทะเลจีนมายังประเทศทางเอเชียอาคเนย์ โดยเรือสำเภาหัวแดง จากท่าเรือจางหลิงเถงไห่ และท่าเรือซัวเถาได้รับความนิยมอย่างมาก มาถึงไทยทางเกาะสีชังบ้าง ทางปักใต้บ้าง หรือท่าเทียบเรือเมสยามยานาวา ท่าเรือคลองเตย โดยสารมาพร้อมเรือบรรทุกสินค้า จากเงินที่เก็บหอมรอมริบได้ บ้างก็มาจากญาติพี่น้องที่เมืองไทยส่งมาให้บ้าง ทิ้งความยากลำบากที่บ้านเกิด อดทนข้ามน้ำข้ามทะเล มาเจออากาศร้อนและน้ำดื่มที่ไม่คุ้นเคย ต้องปรับตัวขนานใหญ่ ต่อสู้เอาชีวิตให้รอด ทำงานอย่างขยันขันแข็ง มัธยัสถ์ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่เกี่ยงงาน ขอให้เป็นงานสุจริต เพื่อปัจจัยสี่ของครอบครัว เมื่อคนแต้จิ๋วที่นิยมชีวิตในสังคมเมืองใหญ่ อยู่บางกอกได้ระยะหนึ่งแล้ว ก็มีบางส่วนเริ่มตามหลังคนจีนไหหลำและจีนแคะ ซึ่งคุ้นเคยชีวิตบ้านนอก และกระจายสู่ชนบทไปแล้วก่อนหน้า ต่อเมื่อมีการสร้างทางรถไฟ และถนนหนทางเพิ่มจากการสัญจรทางน้ำและทางเกวียน ชาวแต้จิ๋วที่บางส่วนเป็นแรงงานรับจ้างสร้างทางรถไฟให้วิศวกรชาวเยอรมัน เมื่อทางรถไฟสร้างเสร็จ ณ ทำเลใดจังหวัดใดที่ถูกใจ ก็พาครอบครัวอพยพไปตั้งรกราก ด้วยเงินที่เก็บเล็กผสมน้อยเรื่อยมา โอกาสและช่องทางทางการค้ามีเสมอสำหรับผู้แสวงหา เมื่อไปยังสถานที่ใหม่ก็จะพบว่า คนจีนไหหลำที่มีครอบครัวเป็นชาวท้องถิ่น ถือว่าตัวเองพูดไทยซัดที่สวด บ้างก็ขายข้าวมันไก่ ขายกาแฟ ตัดเสื้อผ้า เปิดโรงแรมโรงเลื่อยและอื่นๆอยู่ก่อนหน้าแล้ว ส่วนคนจีนแคะชอบอยู่ชายแดน ค้าขายบ้าง ทำโรงสีบ้าง ทำอุตสาหกรรมในครอบครัว ทอผ้า และทำสวนผัก ส่วนคนแต้จิ๋วก็จะทำเท่าที่ช่องทางเปิดให้ เช่นค้าของชำ ขายอาหาร ขายของสารพัด แม้กระทั่งทำสวนปลูกผัก และนำผลิตผลเข้าสู่สังคมเมืองตามที่ถนัด เริ่มจากเสื่อพื้นหมอนใบ สู่ชีวิตที่ดีขึ้น บนพื้นแผ่นดินอันสวยงาม และอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทย จนเกิดพวกเราคนไทยเชื้อสายจีน ที่มีความสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินไทยเสมอมา เมื่อมีโอกาสก็ได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดินไทยมากมาย อาทิ พระเจ้าตากสินมหาราช ท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ท่านพระอาจารย์พุทธทาสเป็นต้น นี่คือยอดคนที่คนแต้จิ๋วภาคภูมิใจ และถือเป็นแบบอย่างเสมอมา วันที่หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า วันที่ธงของการรถไฟได้ปักลงณริมแม่น้ำวัง ชายป่าช้ำช้าใกล้แม่วัง ตรงท่าเก๊าจาว สถานีรถไฟนครลำปางเปิดอย่างเป็นทางการ เสียงหวูดของหัวจักรรถไฟชาติเยอรมันก้องกังวานอย่างน่าเกรงขาม เบิกฤกษ์ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของชาวลุ่มน้ำวัง ประกาศถึงสิ่งใหม่ที่กำลังไหลแรงมายังที่แห่งนี้ ถนนตัดใหม่ขนานกับรางรถไฟ จากสถานีเลี้ยวซ้ายตรงเนินดอนปาน ผ่านป่าช้ำชาชุ่มน้ำ อันอุดมไปด้วยตาน้ำ ไปสู่ห้าแยกเชียงราย ตรงไปยังศาลากลางและศาลหลักเมือง ตั้งชื่อถนนนี้ว่า ถนนเก้ามิถุนา ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นถึงสามชื่อ คือถนนบุญยวาท ถนนฉัตรชัย และถนนประสานไมตรีตามลำดับ เหลือเพียงชื่อโรงแรม เก้ามิถุนาให้รู้ จากน้ำหาญเจียงไหลลงทะเลจีน จนมาสู่เจ้าพระยา เชื่อมต่อมายังแม่วัง ชนเผ่าจีนที่เข้ามาร่วมชุมนุม สร้างความคึกคักสมัครสมานกับคนท้องถิ่น และคหบดีชาวพม่า ผู้ร่ำรวยจากการทำไม้ รวมถึงนายทุนเงินกู้ ที่ถือโฉนดเป็นตั้งๆ ต่างถือโอกาสเข้าร่วมมหกรรมชุมทางนครลำปาง อันเป็นศูนย์กลางทางการค้าของภาคเหนือตอนบน ขยายเข้าไปถึงในพม่าและลาว เจ้าของที่รายใหญ่สร้างห้องแถวให้เช่า ตลาดสดหรือกาดหลายแห่งถูกสร้างขึ้น เช่นกาดบริบูรณ์ กาดราชวงศ์ กาดสีชุม กาดห้าแยกเชียงราย กาดเก๊าจาว กาดสะพานรัศดา กาดสถานีรถไฟ และแม้กระทั่งกาดโชคชัย ที่สร้างจากที่ทิ้งขยะของคนศพตุ๋ย ทำให้ลดความสำคัญของกาดกองต้าอย่างทันตา รวมทั้งท่าน้ำที่ตั้งชื่อตามต้นไม้ อย่างท่ามะโอ และท่ามะขาม ก็ถูกเลิกไป ตลอดแนวถนนขนานรางรถไฟ ใกล้สถานีขนถ่าย เรียงรายไปด้วยโกดังพักข้าวสารจากพะเยาและเชียงราย มีชื่อเป็นภาษาจีนว่า ทางอยู่หวด ซุ่นไถ่ผัก เหล่าเหลี่ยงกี ไถ่เฮงลง หั่นหยุยเสง สุยเชงลง หมุยหวดเสง และโรงสีข้าวเทิง นอกจากนี้ยังมีโรงแรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับความเจริญ ทั้งโรงแรมรถไฟ โรงแรมสมานมิตร โรงแรมเขลาง โรงแรมลักกี้ โรงแรมทับทิมทอง และโรงแรมเก้ามิถุนา สิ่งที่ขึ้นลงจากรถไฟ นอกเหนือจากผู้โดยสาร ก็เป็นสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากเหนือลงใต้ อาทิ ข้าวสาร ไม้ซุง ไม้แปรรูป หนังสัตว์ พืชผล เครื่องเทศหอม พริกกระเทียม ของป่า น้ำผึ้ง แล้วขนสินค้าจากใต้ขึ้นเหนือ เช่นวัสดุก่อสร้าง เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าทันสมัย เครื่องใช้ในครัวเรือน ทั้งปลาสด ปลาแห้ง ปลาร้าปลาเจ่า มะพร้าว เกลือ น้ำมันก๊าซ น้ำมันเบนซิน น้ำมันเกือบทุกชนิด และสารเคมีเป็นต้น โดยใช้รถคอกหมู หรือรถหกล้อ เป็นพาหนะในการขนถ่ายขึ้นลงจากตู้รถไฟ สามารถนำสินค้าไปถึงเมืองชิงตุงของพม่า และชายแดนลาว และรับของกลับมาขายที่นี่ รถม้าแท็กซี่นำมาจากบางกอก บริการจากสถานีรถไฟกับตัวเมืองใช้สัญจรในระยะสั้น ส่วนเกวียนใช้ขนถ่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดจากสถานีสู่ร้านค้า นับว่าการค้าในช่วงนี้คึกคักมาก จนร้านอยู่ฮงจันทร์ต้องเปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่น มีสินค้าทุกอย่างทุกประเภทตามความต้องการ เมื่อเกิดการเชื่อมต่อที่สะดวกขึ้น ธุรกิจกว้างไกลขึ้น พวกโรงสีรวยขึ้นทันตา พวกเจ้าของที่ดินก็มีแต่คนมาติดต่อ รถม้าแท็กซี่เพิ่มจำนวนมากขึ้น ต้องหาม้าแข่งที่ปลดระวางมาใช้ลาก รถม้าจำนวนกว่า สองร้อย คัน จอดเป็นคิวยาวเหยียด จากหน้าสถานีรถไฟเข้ามาในถนน เก้ามิถุนา ส่วนอีกคิวก็ยาวไปถึงถนนสุเรน พอเจ้าของเกวียนร่ำรวยขึ้น ก็ซื้อรถม้าต่ออีกทอด สิ่งที่ลำปางได้เพิ่มในเดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบ คือสะพานรัศดารุ่นที่สาม ที่แข็งแรงทานกระแสน้ำและท่อนซุงช่วงน้ำหลากได้อย่างดี ตามมาด้วยถนนพหลโยธินถึงลำปาง ศูนย์บังคับการตำรวจภูธรภาคห้า ธนาคารไทยพาณิชย์แห่งแรกของภาคเหนือ โทรทัศน์ช่องแปด ธนาคารชาติสาขาภาคเหนือตอนบน ลำปางนับเป็นจังหวัดที่โดดเด่นมาก ความเจริญที่กล่าวถึง มาพร้อมกับการจากไปของป่าชำชาที่เต็มไปด้วยตาน้ำ แต่กระนั้นลำปางก็ยังขึ้นชื่อว่าปล่อยครั่งบนต้นฉำฉามากที่สุด ศาลเจ้าปุนเถากงม่าในเวียง ศาลเจ้าแม่ทับทิม ศาลเจ้าปุนเถากงม่าศพตุ๋ย ถูกสร้างขึ้นมาเป็นที่พึ่งทางใจ โรงเรียนหยกหัว หรือโรงเรียนประชาวิทย์ และโรงเรียนหยกสาย หรือโรงเรียนมัธยมวิทยา สร้างไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษา และมูลนิธิลำปางสงเคราะห์ ถูกสถาปนาขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนยากจน และหาที่ทำสุสานให้ชาวจีนในลำปาง ล้วนเกิดจากการระดมทุนจัดสร้างขึ้น โดยชาวจีนในจังหวัดลำปาง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ไทยได้เกิดปัญหาทางการเมือง คนจีนถูกจำกัดและเพ่งเล็งการเรียนภาษาจีน เกิดปัญหาไม่สามารถเรียนโดยเปิดเผยได้ คนจีนในลำปางจึงส่งลูกหลานไปเรียนที่ไต้หวัน ปีนัง สิงคโปร์ และเมืองท่าขี้เหล็กของพม่า ติดกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ลูกศิษย์ที่จบที่นี่จึงได้ภาษาพม่าด้วย และทุกปีศิษย์เก่าที่จบจากที่นี่ก็ยังคงนัดสังสรรค์ที่แม่สาย ภาษาจีนเริ่มมาเป็นที่นิยมเรียนอีกครั้งเมื่อไม่ถึงสิบปีนี้เอง และเชื่อว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจจะเรียนรู้ภาษาของบรรพบุรุษเหมือนกัน เกือบสามร้อยปีที่ชาวเตียอังทยอยอพยพเข้าไทยตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยา จนเมื่อร้อยกว่าปีมานี้ได้เริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน และในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จึงปรากฏชื่อชมรมสงเคราะห์เตียอังและชมรมการค้นคว้าชาวเตียอัง จนสามารถตั้งเป็นสมาคมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยนายกเตียหลักชิงเป็นผู้นำสมาชิกกว่าร้อยคน ย้ายสำนักงานจากซอยตงเฮงตรอกถั่วงอกมายังถนนเสือป่าเขตป้อมปราบอำเภอสัมพันธวงศ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีสมาชิกถึง สามพัน คน จึงรวบรวมเงินบริจาคกว่า ห้าแสน บาท ซื้อที่สามไร่ในซอยนาคเกษม ถนนบำรุงเมือง แขวงมหานาค เขตป้อมปราบกรุงเทพ จนถึงปัจจุบันมีอาคารและห้องประชุมใหญ่สำหรับประกอบการกุศล ช่วยสงเคราะห์คนยากจนทั้งในและนอกมวลสมาชิก เมื่อประเทศไทยประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ ก็ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ สร้างความใกล้ชิดในมวลหมู่สมาชิก มีงานมงคลก็ร่วมแสดงความยินดี งานศพก็ร่วมแสดงความเสียใจ สมาคมมีเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งที่ฝากธนาคารไว้สำหรับเอาดอกผล ตั้งเป็นกองทุนช่วยการศึกษาของลูกหลานสมาชิกทั่วประเทศ ที่แสดงความจำนงขอรับทุกปีในสองรูปแบบคือ หนึ่ง ทุนรางวัลเรียนดีของเด็กที่มีผลการเรียนตั้งแต่ สามจุดสอง หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ระดับประถมถึงมหาวิทยาลัย และ สอง ทุนเรียนของสมาชิกที่ขาดแคลน นอกจากนี้ในบางโอกาสก็ยังนำศิลปะวัฒนธรรมจีนมาเผยแพร่แก่สมาชิกและคนไทยได้ชื่นชมและเรียนรู้อย่างใกล้ชิด ณ ลุ่มน้ำวังที่สมาชิกเตี่ยอังอพยพเข้ามาตั้งรกราก คุณพ่อเทียจี้ซอ บิดาของคุณทวัฒน์วรมัคคภัยศิษย์หรือเฮียหยวย ที่อพยพมาไทยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ได้สมัครเป็นสมาชิกสมาคมเตี่ยอัง ณ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นการส่วนตัว ก่อนอพยพเข้ามายังลุ่มน้ำวัง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า รวบรวมสมาชิกได้กว่า สามสิบ คน เป็นการจุดประกายให้ในอีก สิบสี่ ปีต่อมา เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คุณพ่อลีหังเกียก หรือไทยปัก สามารถจัดตั้งชมรมเตี่ยอัง ศูนย์ประสานงานขึ้นอย่างเป็นทางการ มีประธานสืบทอดดังนี้ สมัยที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นายหังเกียกแซ่ลี สมัยที่สอง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้ ร้อยยี่สิบแปด นายชิวเม้งตันสิริ สมัยที่สาม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นายลิ่มหวดแซ่คู สมัยที่ สี่ถึงห้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายพันธ์สารตระกูล สมัยที่ หกถึงเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นายจรัสสิริปัญญา สมัยที่ แปดถึงเก้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นายฉายรัศมีวิจิตรไพศาล สมัยที่ สิบถึงสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นายไพบูลย์ดิศระเตติวัฒน์ สมัยที่ สิบสองถึงสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายยงวิทย์คุรุภากร และสมัยที่ สิบห้า นายกมลพัฒน์ตรียกูล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน แม้ชาวเตียอังต้องอพยพจากแม่น้ำหานสู่แม่น้ำวัง โดยผ่านเจ้าพระยามาเกิดลูกหลานช้ากว่าชาวไหหลำและจีนแคะก็ตาม แต่ก็ได้ดำเนินกิจกรรมอันก่อประโยชน์ต่อสังคม ทั้งระดับจังหวัด ระดับชาติ และนานาชาติอย่างสม่ำเสมอ ด้วยจิตสาธารณกุศล เสียสละทั้งแรงกายและกำลังทรัพย์ เพื่อลูกๆของสมาชิกได้มีทุนการศึกษาเรียนดีทุกระดับชั้น และทุนการศึกษาสำหรับผู้ขาดแคลน เป็นประจำทุกปีมิได้ขาด เมื่อมีงานประจำปีของชมรม คณะกรรมการและผู้อาวุโส ต่างได้ร่วมใจกัน บริจาคเงินสำหรับซื้อของรางวัล เพื่อมอบให้ครอบครัวสมาชิกที่มาร่วมงาน นอกเหนือจากการจัดเลี้ยง คณะกรรมการมีความยินดียิ่ง ที่ลูกหลานชาวเตี่ยอัง ให้ความสนใจสมัครเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสดงให้เห็นถึงพลังของชาวเตี่ยอังในจังหวัดลำปาง ที่รวมตัวกันอย่างแน่นแฟ้น ฉันพี่น้อง ร่วมผืนแผ่นดินเดียวกัน